แชร์สนั่นสาวบุกโชว์ทะเบียนสมรสกลางงานแต่งผัว ลั่นไม่เชิญก็จะไป
นี่นะคะ ทะเบียนสมรส สรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน
ชาวเน็ตแห่แชร์สาวไลฟ์บุกงานแต่งสามี โชว์ทะเบียนสมรสกลางงาน ลั่นไม่เชิญก็จะไป ชี้ยังไม่ได้หย่ามาแต่งงานใหม่ได้อย่างไร การแต่งงานซ้อนตามกฎหมายถือว่าไม่ถูกต้อง และตามหลักของชีวิตคู่ และหัวใจของคนสองคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเช่นกัน เมื่อคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนใจ ย่อมมีอีกคนเสียใจ และบางครั้งก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตตามมาได้เช่นกันล่าสุดเกิดเหตุการณ์สุดเดือด เป็นคลิปที่แชร์ว่อนในโลกออนไลน์ เมื่อหญิงคนหนึ่งสวมชุดดำ ถ่ายคลิประหว่างบุกไปงานแต่งงานของผู้ชาย ซึ่งเธออ้างว่าเป็นสามี โดยมีทะเบียนสมรสอยู่ในมือด้วย โดยสถานที่ที่เธอเข้าไป มีการจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีน พร้อมกับมีพิธีรดน้ำ มีบ่าวสาวอยู่ในงาน ซึ่งมีการพูดว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้หย่าขาดจากเธอ แต่มาแต่งงานใหม่ได้อย่างไร จากนั้นก็มีการโพสต์คลิปอีกครั้ง เป็นการโต้เถียงระหว่างเธอกับชายที่เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว ได้บอกกับเธอออกไปจากงาน และไม่ได้เชิญ ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ว่าตอนนี้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต มีผู้ไม่หวังดีตามข่มขู่ให้ลบคลิป โดยคลิปดังกล่าวได้รับการแชร์นับหมื่นครั้งแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
นี่นะคะ ทะเบียนสมรส สรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน
ไม่ได้คือยังไม่กล้าเปิดเพลง
ตอนนี้จะเข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ มีพิธีผูกข้อมือกันอยู่ มีพิธีผูกข้อมือแล้วค่ะ
โอ้คนดูอย่างเยอะเลย
นี่นะคะ ทะเบียนสมรส แล้วกำลังจะผูกข้อมือถ่ายผูกข้อมือเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ ทะเบียนสมรสคาอยู่ งงมาก ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน ให้สิบตำรวจเอกสรัญยูหมูแก้วกับนางสาวอรทัยจันโท เราไปกันดีกว่า เขาไม่ต้อนรับเราแล้ว ปอย ถ่ายรูปสิลูก
มึงผลักอกกูมึงบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเอายังไงก็กูมึงผลักกูมึงชี้หน้ากูทุกอย่าง
เอาเถอะพระก็อยู่เอาเต็มที่เลย
เอาก็สิเอาสิ
งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ เชิญครับ
ก็แล้วแต่
พ่อว่าไงคะ พ่อว่ายังไง
เอายังไงก็ได้
เออ
เอาให้มันจบไปก่อน กลับไปก่อน